สุดจัดกันต่อเนื่องเต็มเครื่อง 5 วันติดครับโอ้โหแล้วสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานี่ต้องบอกเลยครับว่าเต็มเครื่องกระเบื้องแตกมุมมองฟุตบอลหน้าช่อง 5 ทีมที่ให้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปครับเมื่อคืนมาตามนัดเต็มเครื่องถึง 4 ครับหลุดไปแค่ 1 ส่วนแนวทางสุดท้ายครับตัวตีที่เข้าไปจัดวางไว้ให้ในชมรมครับไม่ว่าจะเป็นอาตาลันตาเฟนายูดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วอินเตอร์มิลานหญิงครับมาตามนัดฉ่ำๆหวานๆทุ่มๆอิ่มๆเลยแถมชุดโครงการ 4 ไปให้อีก 1 ชุดครับหวานสดชื่นพอใจไหมครับ ใครได้ตามทั้งแนวทางหน้าช่องแนวทางในชมรมไปกดมาให้หน่อยละกันคนละ1หัวใจ1คอมเมนต์ครับรวมไปถึงท่านไหนที่พลาดไปไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จัดให้ใหม่ครับและใครครับที่ยังไม่ได้ไปอยู่ในครอบครัวผมยังไม่ได้ไปตามแนวทางสุดท้ายที่จัดวางไว้ให้ในแต่ละวันเนี่ยลองเปิดใจเข้ามาครับลองเข้ามาไปตามที่ไหนไม่ได้ไปตามที่ไหนแล้วโดนลองเปิดใจเข้ามาครับทางเข้าเอาไปวางไว้ให้ใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์ครับในแต่ละวันทุกๆวันครับเอาล่ะวันนี้ไม่ต้องพูดรำทำเพลงเยอะครับค่ำคืน Monday Night คัดมาให้แล้วฟุตบอล5ทีมที่น่าเลือกคุณเลือกเชียร์จะมีคู่ไหนทีมไหนและต้องไปยังไงมาที่1ครับค่ำคืน Monday Night ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้มี1คู่ครับเป็นเกมในสนามกูดิสันปาร์คเจ้าบ้านอย่างทอฟฟี่สีน้ำเงินครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดครับมุมมองของคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับมองว่าวันนี้โจแสให้มาแบบนี้90นาทีอยู่เอเวอร์ตันเนี่ยลุ้นเก็บ3คะแนนได้แน่นอนคู่นี้ไปที่เอเวอร์ตันครับคู่ที่2ครับไปกันที่โปรตุเกสซูเปอร์ลีกครับไปดูคู่ระหว่างเจ้าบ้านอย่างปอโต้ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างกิลวิเซนเต้ครับมุมมองฟองคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างปอโต้ครับโจแสไหลเข้าข้างแบบนี้ความได้เปรียบที่เล่นในบ้านของพวกเขาผลงานก็ดีกว่าดูแล้วยังไงวันนี้3คะแนนแน่นอนครับสำหรับเจ้าบ้านปอโต้คู่นี้ไปที่ปอโต้ครับคู่ที่3ครับไปดูกันที่ซาอุดิอาระเบียโปรลีกครับไปดูคู่ระหว่างเจ้าบ้านอย่างอัลนาเซอร์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างอัลไทวอนครับมุมมองฟองคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอัลนาเซอร์เต็มกำลังครับมองว่า90นาทีพวกเขาบังคับชนะ2ประตูได้แน่นอนคู่นี้จัดไปครับอัลนาเซอร์ครับคู่ที่4ครับตุรกีซูเปอร์ลีกกันบ้างครับเจ้าบ้านอย่าง EU Sport ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเบซิกตัสครับมุมมองฟองคู่นี้คัดมาให้2ออปชั่นที่น่าสนใจออปชั่นที่1ครับมองว่า90นาทีเบซิกตัสบุกชนะได้แน่2ประตูและออปชั่นที่2มองว่าทั้ง2ทีมจะทำสกอร์รวมกันเกิน3ประตูแน่นอนคู่นี้จัดไป2ออปชั่นครับคู่ท้ายครับคู่ที่5ฮอลแลนด์ดิวิชั่น2ไปดูคู่ระหว่างเจ้าบ้านอย่างเดอะกราฟครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเดนบอสครับมุมมองฟองคู่นี้ก็จัดมาให้2ออปชั่นเหมือนกันครับออปชั่นที่1มองว่าเจ้าบ้านอย่างเดอะกราฟครับวันนี้เปิดบ้านเอาชนะได้แน่นอนและออปชั่นที่2ครับมองว่าวันนี้เจ้าบ้านจะชนะด้วยสกอร์ที่เกิน3ประตูขึ้นไปครับเพราะนั้นคู่นี้จัดไปที่2ออปชั่นครับประมาณนี้ครับมุมมองฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับถ้าใครครับอยากไปตามตัวการันตีในแต่ละวันแนวทางสุดท้ายในชมรมในครอบครัวผมทางเข้าวางไว้ให้แล้วใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์ครับและวันนี้ขอท่านดูบอลกันให้สนุกครับและเชียร์แบบมีสติกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ